สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ
ศัตรูหายไป
ในโหมด rank CM นะฮะกับฮีโร่ Armadon นั่นเองนะครับ
I shall
อยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวนะครับ หรือว่า solo rank นะครับผม เป็น Armadon เลนบนนะครับ
It's inevitable. Complacency is so dull.
โอ้ mana แบตเตอรี่จริงด้วยวะ
Right away. I never worry about action.
นินจาตีเจ็บอะ
Prepared to travel.
ผมโดนไป4 stack แล้วอะ
Complacency is so
แขนผมปะวะ
dull. Prepared to travel. After you.
ผมว่าลากคลิปตรงนี้มา มันยากยากนะไม่เหมือนในดอทว่ะ
I shall end this feud.
ผมจะไม่
Right away.
skill สักเท่าไหร่ ผมกลัวเขาเก็บชาร์จ mana แบตเตอรี่
ศัตรูหายไป
I never worry.
ผมลงไปยืนช่วยฟินดีกว่าไหม
Prepared to travel.
ไม่ไปดีกว่า ผมอยากเล่นกับนินจา
Complacency is so dull.
แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย
Degenerates.
ศัตรูหายไป
Prepared to travel.
ดูล่างฮะ
I shall end this feud. Exercise restraint.
กลางเหรอ
Exercise restraint.
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
Exercise restraint. Right away. Exercise restraint.
เฮ้ยในป่า
เฮ้ย
I never worry about action.
ไม่น่ารอด ปะ
ได้ปะ
After you.
แต่ก็ไม่เป็นไรฮะผมได้คิวมาตัวหนึ่งอะ
ต่อต่อต่อ
น่าจะได้ first ปะใช่ครับได้นองเลือดมา
Why? I never worry about action.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
After you.
มันไกลไปอ่ะผมอยากได้เวลอ่ะตอนนี้ไม่มีเวล
I never worry about action. Complacency is so dull. Degenerates. Prepared to travel.
Hey, princess, go to another castle!
I shall end this feud.
ดีนะผมได้ first หลังมันแตกพอดี
I never worry about action.
damage มันเลยโดนโททูเลอร์เมื่อกี้
Is written by the victors. How absurd!
Prepared to travel.
เกมนี้
After you.
บาเรียมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า skill ฝั่งนู้นก็กายภาพแรงอยู่นะ
Prepared to travel.
แต่ออกแค่ Shaman มาน่าจะได้มั้งครับ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ลาก creep ลาก creep เราตีบ้านเลย
I never worry about action. Right away. Complacency is so dull.
ก็สลับตัวกันเหรอ อ๋อ สุ่มได้
I never worry about action.
โททู เลอร์ ก็ว่าอยู่นึกว่าเขากดนินจา
Prepared to travel. History is written by the
มีขวดป่ะมาเก็บเลย
I shall end this feud. Pardon me, degenerates. Pardon me. How absurd. After you.
เด็กๆไปน้อง
Right away.
เฮือ
I rub you like I
ไม่มีของอะไรเลยผม <laughs> แต่ชอบนินจานินจาว่าบวกดิ
Indeed. Prepared to travel.
แน่นอนครับผมเล่น Armadon ผมต้องออกฟอร์ดวูฟ
I shall end this feud. How absurd. I shall end this feud. Degenerates. I challenge you to a duel. After you.
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้
กินสองนิ่มๆเลย
ไปน้อง
Prepared to travel.
โดนสแต็กกันเยอะ
How absurd. After you. Prepared to travel.
ศัตรูหายไป
I shall end this feud.
หลักๆนี้เป็น 2-3 ครับ skill 1ผมอัพมาแค่เลเวลเดียวพอแล้วนะ
Dull.
ผมเน้นลด damage ดีกว่า
I never worry about
เวลา โดนโจมตีด้านหลังมันจะได้เบาลงนะครับช่วยเรานิดนึงก็ยังดี
History is written by the victors.
warp ไม่มีวะ จะซ้อนกลางสักหน่อย โอเคครับ อธิบาย skill กันนิดนึงครับ
After you.
skill 1ปล่อยเมือกลดเกราะแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายนะครับ skill 2สลัดขนนะครับ skill 3ก็สร้างความ เวลาเราโดน damage นะครับถ้าหันหลังมันจะลดความเสียหายลงนะ
Right away. After you.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Exercise restraint.
ว้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
Complacency is so.
ส่วน ulti ก็เวลาเราใช้ skill 1หรือ2นะครับมันจะได้ stack ความเร็วในการเคลื่อนที่บวกกับพลังโจมตีนะครับมี
After you.
ulti มันสามารถกลิ้งได้นะ
Right away.
คาถาฟ้านะครับ ulti ของเราเมื่อกี้ผมพูดมี ulti ใช่ถ้ามี ulti มันต้องมีคาถาฟ้าด้วยไงประมาณนั้นแหละ ก็คือกลิ้งได้ไปไหนมาไหนได้หมดอะลงนงโดนเนินขึ้นนู่นขึ้นนี่ไปได้หมดเลย ถ้ามีคาถาฟ้า
I never worry about action.
แต่ว่าผมมองว่ามันไม่ค่อยจำเป็นกับเราเท่าไหร่นะครับ4,200ออก hard ดีกว่า
Right away.
เป็นของแบบหลังเกมจริงๆอ่ะค่อยออก
I never worry about action.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
How absurd. Prepared to travel. I shall end this feud.
ผมใกล้ได้โลบล็อกแล้วที่แรกก็จะทำชาแมน ไม่เอาดี กว่าเอาโลบล็อกก่อนแล้วกัน
I never worry about action.
ยืนสู้กับนินจา ชาแมนมันได้แค่กันเวท
Right away. Prepared to travel.
แต่หลักๆเราโดนนินจาแรงเกิน
Complacency is so dull. Prepared to travel. Exercise restraint after you, degenerates. I never worry about action. Exercise restraint.
Ninja, please.
Prepared to travel.
ไอ้นี่ก็ตีจัง เลยเริ่มมีกลิ่นแล้ว
After you.
โซเขาหยุดวิ่งเฉยเลยอ่ะทำไมอ่ะ
นะ
Right away.
ก็ดีเหมือนกัน เขาปล่อยให้เราคิวมั่ง
So dull.
โอเคฮะชิ้นต่อไปผมทำชาแมนกันเวทนั่นเอง แล้วน่าจะทำฟอร์ดรูปอ่ะ
Complacency is so dull. Right away. Complacency is so dull. After you.
นึกว่าจะไล่ต่ออีกสักนิดหนึ่ง
I never worry about action. Complacency is so dull. I never worry about action.
เดี๋ยวผมช่วยอ่ะป้อมล่างแตกพอดีว่าจะช่วยดันสักหน่อย แอคเขาเอ้ยผมต้องพูดศัพท์ ในฮอนดิรีเจียนเขายังไม่ได้บิงอ่ะ
I never worry about
เราเล่นได้อยู่ ถ้ารีเจียนเขาได้บิงอ่ะมันจะยาก
Complacency is so dull. I challenge you to a duel. Prepared to travel. Right away. Complacency is so dull. After you. Right away.
สวยนะเมื่อกี้
นี่เอ็งบ้าหรือ เปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Complacency is so dull. I never worry about action. Exercise
แหม่มันจังหอมฉุย
<laughs> เรียบร้อย
Right away.
ของเรามันเยอะอ่ะมันยืนได้สบายอยู่แล้ว ไม่ต้องซีเรียสอะไรฮะ
Complacency is so dull. After you.
ผมนึกว่าจะเดินมาสิกะสลัดขนดักรอ
I shall end this feud.
อย่างดิบดิ น่าจะได้ป้อมล่างเนี่ยครับ เทียร์2เนี่ย
Complacency is so dull. Prepare to travel.
How absurd.
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
แบบเนี้ย กูจะแทงให้มิดเลย
เด็กๆไปน้อง
Complacency is so pardon. I never worry about action.
เฮ้เรียบร้อย GG
เด็กๆ ไปน้อง
Prepare to travel. Degenerates.
เกมเร็วป่ะเนี่ย
After you.
ผมกลับบ้านก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าฟอร์ดวูฟจะได้หรือเปล่าเกมนี้
เฮ้ย
Complacency is so
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
dull.
ผมวิ่งถึงป้อมบนเลือดน่าจะเต็มพอดีอะ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
อย่างนั้นเราก็เดินทางมาเกินครึ่งทางแล้ววะขาดอีก3,400ฟอร์ดวูฟ หมาป่ารอวันพงานหอน ไม่รอดครับ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
แตก นินน่าจะฟาร์มป่า
After you.
ทีแรกผมนึก ว่า
History is written by the victors.
คน สี่เขาเล่นนินจาซะอีกตามเมื่อกี้ผมโดนเขาตบมา
I never worry about action.
เนี่ยแต่เราไม่ได้โยนไงประเด็นนะเราเล่น เต็มที่สุดฝีมือแล้ว
Right away. It's inevitable. After you.
แค่เราแบกทีมไม่ได้เฉย เศร้า
How absurd. Complacency is so dull. I never worry about action. Complacency is so.
โอเคฮะผมได้ไอเบชแล้ว
I never worry about action.
ฟาร์มสักหน่อยดีกว่า
To you. It's inevitable.
นินจาอยู่ล่าง
I never worry about action. After you. How absurd. Right away.
ฟาร์มสองกอง
I never worry about action. After you.
ออกันอีกแล้วเหรอวะเนี่ย น่าจะตายบ้านล่าง โอ้โห มีกัด
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Right away.
แฮมหัวเขาให้
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Prepared to travel.
เล่นอะไรไปยันนู่นเลยวะนะ
End this feud.
โห12 นาทีเองเหรอวะเนี่ย
Complacency is so dull. Prepared to travel. Complacency is so dull. Prepared to travel. How absurd.
โอ้เสียดายว่ะผมไม่มีขวานตัดไม้ว่ะ
History is written by the victors. Exercise restraint. After you.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ขึ้น
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Exercise restraint.
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
เด็กๆไปน้อง
Exercise restraint. Exercise
เฮ้ย
เอ้าได้
restraint.
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
คิว หลังแตก
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
มันเสียจังหวะวิ่งครับเมื่อกี้ เจอเพื่อนขังแล้วแบบ หงอยแดงเลย
แม่มันจะหอมฉุย
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดเด็กๆไปน้อง
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
โอเคครับผมใกล้ได้ฟอร์ดรูปแล้วผมคิดว่าเกือบจะไม่ได้ซะอีกผมอาจจะได้นะแต่อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ คอนก่อนเกมขาดเกิน
Complacency is so dull. After you.
ที่แรกผมกะจะยืน1-1กับนินจา
How absurd.
วอล์กอะทันเดอร์
แต่มีแดมเข้ายืนช่วยก็ไม่ได้แย่อะไรอะ
I never worry about action. After you. History is written by the victors.
นี่จินเนแม่งก็มึนเลย
How absurd.
โอเคครับผมได้ฟอร์ดรูปแล้ว
I never worry about action. Prepare to travel. It's inevitable.
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
After you.
ดีเจวิวมาไปไปไป
Right away.
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
Prepare to travel. Complacency is so dull.
อ๋อเริ่มมีการเหยียดแรงกันเกิดขึ้นแล้วฮะ
Right away.
ผมไม่เห็นด้วยนะครับต่อให้เป็นทีมผมหรือฝั่งตรงข้ามก็ตาม
After you.
ผมไม่เห็นด้วยนะแต่ว่ามันห้ามความคิดของคนอื่นไม่ได้อะเราทำได้แค่อย่าไปทำตามก็พอครับ
I never worry about
แค่นั้นแหละ
How absurd.
แค่นั้นก็เกินพอแล้ว
History is written by the victors. How absurd.
มาแล้วไม้แป้นสางคอน
It's inevitable.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้ไม่รู้จัก บอกกูยังลูก
Nothing back.
Prepare to travel. After you.
เรียบร้อยครับ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
Complacency is so dull.
เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
นินจะเดินมาดาวใส่ผมปะวะ
Degenerates. I never worry about action.
นินจาเฮียนินจาเกือบ10
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
History is written by the victors. After you.
ไม่ฟาโลเกิด ถอยละกัน
Prepare to travel.
ไม่ถอยดีกว่า ปั๊มยาแล้วเล่นต่อ
Complacency is so dull. Right away. I beseech you.
กลัวเขามาหวอนแล้วเห็นเรา คนเห็นยืนปั๊มยาเดียว โอเค
I never worry about action.
จัดมาหนึ่งสเต็ป
เอาเว้ยเอา เว้ยจะเอาเว้ย
Complacency is so dull. It's inevitable. Fine. Exercise restraint.
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
After you.
มึงคนเดียวเลยดอทไหว
Exercise restraint.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ โอ้ไม่รู้จัก
เฮือ
ตบกูยังลูก
ไม่รู้โดนอะไรโดนข้างหน้าโดนข้างหลัง เยอะแยะไปหมด มาครับลุยกันต่อ
I never worry about action.
ไอ้ลิงจ๋อ เอ็งอย่ามาทำซ่า
After you. Right away. I shall end this feud. It's inevitable. How absurd. I shall
ผมรู้สึกว่าเราสลัดขนเบาเบา
prepare to travel.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
I never worry about action. Exercise restraint.
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
It's inevitable. After you.
เด็กๆไปน้องไม่
โอ้
History is written by the
รู้จัก ตบกูยังลูก
แกมนูไฟเบดเหรอ What the fuck
to travel.
โอ้ไม่รู้จัก
I never worry about action.
ตบกูยังลูก
เออจริงๆชนะก็ชนะไปแต่อย่ามีการพรีม skill ปากเกิดขึ้น
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
แต่เอาเข้าใจแล้วคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดอ่ะโอเคฮะสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับขอตัวลาบ๊ายบายจ้า